เป็นเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ เมนูนี้เมนูปลาร้าทรงเครื่องครับ หอมกลิ่นปลาร้าแล้วก็มีความเข้มข้นลงตัวจริงๆครับ เริ่มเลยนะครับ มาตั้งกระทะแล้วก็เทหัวกะทิลงไปก่อนครับ
เชฟจอมหอมครัว
ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ ส่วนปลาร้าก็เลือกได้ตามยี่ห้อตามใจชอบเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดอร่อยๆทั้งนั้นครับ น้ำเดือดขึ้นมาอีกทีนึงก็ใส่หางกะทิตามลงไปได้เลยครับ คนให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ
แค่นี้ก็พอใจ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน
รอน้ำเดือดขึ้นมาอีกทีหนึ่งคราวนี้ตามขึ้นด้วยเครื่องตะไคร้กระชายหอมแดงใบมะกรูดลงไปพร้อมๆกันเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล
พอน้ำเดือดขึ้นมาก็จะส่งกลิ่นของสมุนไพรขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้ก็ใส่เนื้อปลาดุกลงไปเลยครับ
ความรักในอาหารคือหัวใจของเชฟจริงๆจริง
รอจนเนื้อปลาดุกสุกครับ แล้วก็ใส่หน่อไม้กับมะเขือเปราะลงไปได้เลยครับ โอ้โห น่ากินมากๆครับ
ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน
เอาทัพพีเนี่ยกดๆเจ้ามะเขือเปราะลงไปหน่อยนะครับ เขาจะได้ไม่ดำครับ
สอนทำอาหารไทย
ต่อไปก็ตามด้วยถั่วฝักยาวกับพริกชี้ฟ้าเขียวแดงลงไปได้เลยครับ
ก็พอใจ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟ
รอน้ำเดือดอีกทีนึงแล้วก็ทุกอย่างสุกให้หมดเลยครับ
แกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหลตั้งนาน ใครลองสักครั้งรับรองไม่มีวัน
เริ่มมาปรุงรสชาติกันได้เลยครับ เริ่มจากน้ำมะขามเปียกก่อนเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว
ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ
ทำให้คุณลอง
คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายออกให้หมดเลยครับ ตอนนี้หอมฟุ้งไปหมดเลยครับ โรยด้วยใบมะกรูดฉีกลงไปอีกครับ เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็ตามต่อด้วยลูกโดดเลยครับ อาจจะเป็นพริกขี้หนูก็ได้นะครับ อือหือ น่ากินมากๆ เห็นไหมล่ะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับ
อาหารไทยสูตรโบราณหายาก
นึกภาพตามนะครับ ตอนนี้ได้ข้าวสวยร้อนๆมานะครับ โอ้โห ราดลงไปนี่นะครับ เมนูนี้สุดยอดจริงๆครับ ครบรสครับ มีความเปรี้ยวเค็มมันเผ็ด โอ้โห เชฟยังเคยเลยนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่า เฮ้ย ปลาร้าเนี่ยมันจะเหม็นหรือเปล่า แต่พอมากินปลาร้าทรงเครื่องแล้ว รู้ไหมครับ เชฟกินจนข้าวหมดหม้อหมดไหกันไปเลยครับ ลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูเอามาแนะนำกันครับ